เฮ้ย นี่เราอ่านกันมา 18 ชั่วโมงแล้วนะชาลิฟเรายังไม่เข้าใจเลยอะนายว่าไง
เราก็ไม่เข้าใจ ว่าไงก้อง
โอ้ยเบื่อแล้วไม่อยากอ่านแล้วพอเหอะ
อย่าอ่านเลย
เฮ้ย ทำอะไรแบบนี้เนี่ย
เฮ้ยใส อะไรเนี่ยดูดิกระดาษยังใช้ได้อยู่เลยเนี่ยอีกหน้านึงยังเขียนได้เลยทำไมขยำทิ้งอย่างเงี้ย
เรารวยเรามีกระดาษเยอะแยะเราจะเขียนใหม่เมื่อไหร่ยังไงก็ได้
ก็แบบนี้เปลืองทรัพยากรดิ
เอาทำไมต้องมาว่าพวกเราด้วยอ่ะคนอื่นเขาก็ทำกันเยอะแยะไม่เชื่อก็ไปลองถามคนอื่นดูสิ
คุณใช้ประโยชน์จากกระดาษเหลือใช้อย่างไรบ้าง
ก็ นอกจากที่จะเอาไปใช้เป็นกระดาษหน้าที่2แล้วนะครับเมื่อใช้2หน้าแล้วก็จะ นำไปขาย
ปกติก็เวลากระดาษเหลือใช่ไหมคะอย่างเช่นกระดาษ A4 ก็ตัวดิฉันเองก็จะนำไปทดเลขแล้วก็ทำสมุดทำมือค่ะเพื่อจะได้ใช้ครั้งต่อไปได้
เอากระดาษเหลือใช้แบบกระดาษหน้าเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาทดเลขเขียนสรุปเขียนหนังสืออะไรอย่างนี้แล้วก็เอาไป ห่อขยะต่างๆค่ะ
สำหรับตัวเองนะคะก็ทำงานชมรมแล้วก็เป็นเหรัญญิกนะคะก็กระดาษเหลือใช้เนี่ยที่ชมรมเหลือเยอะมากก็ไม่ได้ทิ้งก็เอามาใช้ในการแบบ เย็บเอกสารเย็บบิลอะไรแบบนี้นะคะ
หรือไม่ว่ากระดาษจะต้องทิ้งในถังรีไซเคิล
ครับผมก็ถ้าเกิดว่าจะต้องทิ้งกระดาษจริงๆเนี่ยก็คือจะเลือกทิ้งในถังขยะสีเหลืองครับ
ก็ไม่เคยได้ ไม่ได้ทิ้งตรงตามนั้นตรงตามถัง
รีไซเคิลสีอะไร
สีเหลืองค่ะ
ไม่รู้ค่ะ
เหลืองปะ
คุณรู้หรือไม่ว่ากระบวนการผลิตกระดาษจะต้องสูญเสียทรัพยากรและพลังงานเท่าไหร่
ถ้าถามว่าเท่าไหร่เนี่ยคือก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่า เท่าที่รู้ก็คือใช้พลังงานมากแล้วก็ใช้ทรัพยากรมากๆครับ
น่าจะเยอะค่ะเพราะว่าน่าจะมีการตัดต้นไม้เยอะค่ะต่อการผลิตครั้งหนึ่ง
มาก
ก็น่าจะใช้พลังงานเยอะในการผลิตกระดาษนะคะใช้ทรัพยากรเยอะ
ครับ
แล้วทุกวันนี้คุณใช้กระดาษคุ้มค่าหรือยัง
ทุกวันนี้ถ้าเกิดให้ประเมินตัวเองนะครับก็จะมีกระดาษที่เป็น หน้าเดียวเนี่ยเยอะครับไม่ค่อยได้ใช้กระดาษสองหน้าสักเท่าไหร่ก็คือยังใช้ไม่ค่อยคุ้มอะครับ
น่าจะยังค่ะ เพราะว่าปกติบางครั้งก็ทิ้งเลยค่ะแบบถ้าโดนน้ำโดนอะไรก็ทิ้งกระดาษนั้นไปเลยค่ะแบบไม่รอให้มันแห้งแบบ
คิดว่ายังนะคะ
ก็ยัง
เนี่ยเราลองไปถามเพื่อนๆดูแล้วนะ เพื่อนๆก็คิดแบบนี้ ลองคิดดูนะ ถ้าเราไม่ทำเพราะว่าคนอื่นไม่ทำสักวันหนึ่งทรัพยากรบนโลกก็คงหมดไป
โอ้